ราศีเมษเนี่ยนะ เป็นราศีแรกในจักรราศี คำว่าราศีแปลว่าราศีแต่ละราศี
ค่ะ
จักรราศีแปลว่า
จักรราศีแปลว่าอะไร
ราศีทั้ง12ราศี
ก็คือรวมทั้ง12
เมษพฤษภมิถุนกรกฎทำไมมิถุน
ไม่รู้สิ
มันมาจากชื่อเดือนเมษมาจากเมษายนพฤษภมาจากพฤษภาคมมิถุนมาจากมิถุนายนราศีมังกรมันมาจากมกราคมคือชื่อเต็มๆโบราณเรียกราศีมกร
อ๋อ
มันมาจากมกราคมเข้าใจไหมเรา
ราศีที่เราเอ่ยชื่อกันเนี่ยก็คือมาจากเดือนที่เราเกิด
ถูกต้องเนี่ยเนื่องจากเราเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องบอกให้ความรู้คน
จักรราศีก็มาถึงทั้ง12 ราศีรวมกันเรียกว่าจักรราศี
12 ราศีใช่ ทำไมเริ่มต้นที่เมษไม่เริ่มต้นที่ราศีมังกรและมกราคม
เพราะว่าเมษเนี่ยเป็นปีที่ไทยนับเริ่มต้นขึ้นนับวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราเพราะอะไร
ไม่ใช่ แม่หมอเห็นไหมรอบๆนี่คืออะไร นี่รอบๆรายการใครเคยสังเกตไหม
ดวงดาว
นี่เป็นสิ่งที่คิดและออกไอเดียจินตนาการจากในรายการบิ๊กเบนจากอังกฤษแล้วนี่ข้างๆนี่คือจักรราศีตามสากลว่าเป็นราศีเมษพฤษภมิถุนเนี่ยไล่เห็นไหมนี่ครบเลยเนี่ย
สัญลักษณ์ของแต่ละราศี
สัญลักษณ์ราศี เวลาพระอาทิตย์ขึ้นจากท้องฟ้าทางทิศตะวันออกนะแสงพระอาทิตย์แสงแรกนะมันส่องผ่านเงาของกลุ่มดาวกลุ่มราศีเมษก่อนคือแอริส
อ๋อ
ราศีเมษจึงเป็นราศีแรกเข้าใจไหม
เราถึงได้เริ่มนับที่เมษ
ที่เมษ
ไม่งั้นเราก็ไปนับที่มังกรก็ได้เพราะว่าโดยสากลแล้วก็จะนับเป็น
ถูกต้อง มกราคมจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกส่องแสงฉาย
มกราคม ส่องแสงมาที่ราศีเมษ
ราศีคือความสว่าง
ค่ะ
ความสว่างจากพระอาทิตย์เมื่อส่องมาผ่านกลุ่มดาวแอริสคือเมษนะ กลุ่มดาวเงาของดาวกลุ่มนี้มากระทบบนโลกและในช่วงเวลานั้นคนคลอดปุ๊บออกมาแสงนั้นกระทบกับการคลอดจึงเรียกว่าราศีนั้น
ก็เลยนับเป็นเมษนะคะจะเป็นราศีแรกนี่เลยค่ะพ่อหมอจ๋า
นี่ ปีแห่งการผันผวนวิปริตต้องตั้งสติต้อง
ว้าย
อืมอืม
สร้างบุญกุศลให้ดวงชะตาพ้นโพยภัย
อืม อืม
สำหรับราศีเมษเนี่ยนะฮะ
ใช่ ดีมากก็ได้ร้ายอย่างน่ากลัวก็ได้
เพราะอะไร
เพราะว่างี้ หนึ่ง ดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนชะตาราศีเมษ เป็นครั้งแรกในอีกรอบหนึ่งคือรอบ84ปี ตั้งแต่วันที่6มีนาคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จึงเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย บนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยย่อมเกิดการสูญเสีย สูญเสียอำนาจสูญเสียตำแหน่งได้อำนาจได้ตำแหน่งถูกต้องไหม
อืม
มวลรวมของประเทศไทยคือดวงกรุงรัตนโกสินทร์ดวงกรุงรัตนโกสินทร์มีไหมมี องค์พระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้เอาเสาพระหลักเมืองลงก้นหลุมในวันที่21 เมษายนเวลารุ่งแล้ว9บาทบาทนึงมี6นาที9
21 เมษายน
6 54นาที6โมงเช้า50นาที54นาทีเอาเสาหลักเมืองก้นหลุม ดวงเมืองจึงอยู่ราศีเมษ
ค่ะ
ดวงโลกเจอค้นพบที่ พีระมิดในเมืองกีเซประเทศอียิปต์ เจอดวงโลก ที่มีอายุหลายพันปีรู้ใช่ไหม อยู่ราศีเมษ เพราะนั้นแปลว่าราศีเมษเป็นราศีของโลกของเมืองสังเกตไหมประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆเมื่อดูในแผนที่โลกแต่ทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างเทคโนโลยีทุกอย่างในโลกนี้ที่เกิดขึ้นทำไมเมืองไทยก็ไปกับเขาพร้อมๆกันเพราะเมืองไทยตั้งดวงเมืองอยู่ราศีเดียวกับดวงโลก
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจหรือยังเข้าใจนี่คือเหตุผลคนเกิดราศีเมษก็เช่นเดียวกันเกิดการแปรปรวนวิปริตในหลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิตดังนั้นคนเกิดราศีเมษต้องคิดดีทำดีอย่าทำผิดกฎหมายอย่าทำผิดศีลธรรมน้อมนำสิ่งดีเข้ามาสู่ตัวเองจะได้เป็นพื้นที่รองรับสิ่งดีที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม
ใครคิดชั่วทำชั่วมันจะเกิดจับฉับพลันไม่ต้องรอยาวเลย
อืม
ใครคิดดีทำดีเกิดสิ่งดีเลยรู้สึกไหมว่า ในช่วงปลายปี2558ที่ผ่านมาในบ้านเมืองเราจะเกิดอะไรเหมือนกรรมมันไวมากทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บได้ปั๊บสังเกตไหม
อันนี้เรารวมดูดวงเมืองด้วยเลยไหม
ใช่
ฮะ
เป็นไงมันเป็นไปอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานการเงิน
การงานนี้นะ
ของ
ดาวการงานของชาวราศีเมษเมื่อชาวราศีเมษตีแผ่ปั้งเมษ ไล่เลียงไป12เรือน12ภพภพที่10เรียกว่าภพกรรมะคือดาวการงานดาวเจ้าเรือนการงานของราศีเมษก็คือดาวเสาร์
ค่ะ
เป็นภพเรือนการงานดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในพิจิกคือเรือนมรณะเขาเรียกกรรมะมรณะ
อืม
เป็นจุดเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแปลง
อืม
เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงแปลว่าคนเกิดราศีเมษถ้าตรงกับชีวิตต้องเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิธีคิดย้ายบ้านแต่อย่าเปลี่ยนเมีย
อืม อืม อืม
อ๋อแล้วความรักล่ะฮะ
ในภาวะแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ถ้าเกิดจะได้ใครมันก็เป็นลูกติดพันระหว่างทาง
หมายถึงยังไง
ถ้าเป็นโสดเนี่ยอย่าไปคิดจริงจังอะไรกับเรื่องของความรักให้มาก
ค่ะ
มันก็แค่ผ่านมาแล้วผ่านไปเหมือนสายลม
อืม
ถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วประคับประคองกันไป
อืม
เพราะมีโอกาสที่เมียหรือสามีอาจจะล้มหายตายจากที่จะได้ตกพุ่มไม้
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดี
อืม
แล้วถ้าสุขภาพนะดูจากตามดวงนะจะเป็นปีที่ต้องระวังอุบัติเหตุผ่าตัดป่วยซ่อมร่างกายครั้งใหญ่
อืม
กุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนเนี่ยต้องระวังไว้
ค่ะ
และที่สำคัญดาวพฤหัสบดีที่โคจรดีๆก็โคจรเป็นอริกับเรือนชะตาชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่6และ7สิงหาคมเป็นต้นไป
หมายถึงว่าจะต้องอดทนอย่างนี้ทั้งปีเลย
อืม
โอ้โหเป็นปีแห่งการอดทนนะดูแล้วต้องพ้นจากปี 2560 นะ
อืม
จึงจะ stable และมั่นคง
ก็หมายถึงต้องอดทนอีก2
อืม
ปีนั่นแหละชาวราศีเมษ
ประมาณกลางปี 2560 ชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วเราจะได้รับดอกผลที่คิดและทำในขณะนี้ให้เกิดเป็นผลดีตรงนั้น
ไม่ได้ยุ่งยากใจชาวราศีเมษตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตประคับประคองไม่ต้องหวือหวาไม่ต้อง หวาดเสียวมากนักเพราะฉะนั้นก็อยากจะประคับประคองตัวเองอยู่ได้ไปไหว้พระที่ไหนไหม
ฮะ อืม
คืองี้นะ เมื่อดาวมฤตยูมาคบมาทับจุดเกิดเนี่ย เจ้าคุณธงชัยวัฒนมิตรท่านบอกว่า ดาวมฤตยูเนี่ย ต้องไปกราบพระปางเปิดโลก
อืม
หรือปางห้ามพยาธิ เหมือนกับเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นพระที่สร้างทีหลังเพราะเสด็จมาจากสวรรค์
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นปางโปรดพุทธมารดาไงที่เสด็จลงมาเป็นปางเปิดโลกหรือสวดอนันตลักขณสูตร
อืม อืม
มันจะอยู่ในหนังสือสวดมนต์อนันตลักขณสูตร
ค่ะ
เป็นบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดดวงชะตา
อืม
แล้วหาโอกาสไปกราบสักการะเหตุเพศภัยก็ต้องเทพองค์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีพระราหูทรงครุฑ
อืม
อ๋อ
ก็ที่ผมได้บอกวัดเจ้าอามวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีที่ลำพูนก็วัดพระฤบุญชัยที่อีสานวัดสาลอยเนี่ยจะมีเทพพระราหูทรงครุฑองค์ใหญ่หรือที่วัดพระแก้ววังหน้าให้กราบไหว้ตอนช่วงสงกรานต์
ค่ะ
อืม
คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ
อืม ก็ตั้งหลักไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ฮะ